สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดคลองถมจอมพระนะฮะพบกันทุกวันอาทิตย์นะครับผม อ้าวเมื่อกี้กล้องมัวใช่ไหม กี่จาน คนนี้เอากี่จาน สาม
สามจานเหมือนเดิมค่ะ
ดาเอาด้วยไหม
มีตังเอาหนึ่งจาน
เอาหนึ่งจานเหรอสี่สองนะลูกใช่ไหม หนึ่งหรือสองครับ 40สองจานค่ะไม่เป็นไรค่ะกลมไก่
สองเหรอ
ตาเขียวดีนะลูก รสเดียวกันกับพี่เนาะ
อย่าใส่ผงให้เยอะ
หน่อยเดียวค่ะ เดี๋ยวเค็ม พี่ลมกับน้องเนาะ
อันนี้หางนะฮะชิ้นละบาทนะฮะ
ใช่ไหมลูก ค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้ปีกพูดผิด ปีกไก่ชิ้นละ1 บาทนะฮะ น่อง ใหญ่25น่องเล็ก20ให้สองแสบนะฮะวันนี้ โครงไก่35 บาท
แล้วหมูทะมาพอดีเลยอยู่ข้างหลัง
วันนี้ไม่กินหมูกระทะ เพราะพรุ่งนี้จะไปแต่เช้าไม่มีเวลาล้างกระทะ ไหนมาชิมดูดิ
โอ้
โอ้ได้ชิ้นใหญ่
หน้าตามันดูน่ากินนะ
อืม
จากกันฮะ
น้องอะไรดีคะ
พร้าวลิ้นจี่นะครับ ครับ มีเงาะลำไยมะพร้าวลิ้นจี่ครับ
ใช่จะเอา กินละห้าจ้า เอา30จ้า
อันนี้เขาเรียกอะไร 108เป็น230จ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ
น้อยนา
ท่านใดนะคะที่สนใจรถจักรยานไฟฟ้านะคะ
โลเท่าไหร่ครับ
สามารถเข้ามาที่มินิบูธของเราได้นะคะ
3 กิโล 100 บาท
รับรถวันนี้จ่ายเพียง
แล้วอันนี้ล่ะฮะ
300 บาทนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ รับรถวันนี้จ่ายเพียง 300 บาทนะคะ
โลเท่าไหร่ครับ โลละ 50 บาท
เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้เพียงแค่บัตรประชาชน1ใบนะคะ มอเตอร์แบตเตอรี่กล่องควบคุมร้านนะคะ
จิ้งหรีดนะฮะสดสด นู่นฮะทอดอยู่หลังร้านเลยคุณผู้ชมนะครับ นี่ก็ เมนูยำนะครับ น้ำตกต้มเนื้อ ปลาทูตัวใหญ่นะฮะ35 บาทป๊อดใหญ่มาก
นั่นเลยค่ะปลากระพงทอดน้ำปลาจ้า ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะปลาเนื้อดีจ้า พี่เอาแบบไหนคะสวยๆงามๆจ้า
โค้ก Slurpee แก้วใหญ่4เท่าไหร่กี่บาทครับ
50 บาท
แก้วใหญ่50 บาท
ทางมาถึงแล้วหลากหลายกันเลยนะ
มีตังยัง
ยัง
ครับเดินทางเข้ามา
วันนี้เราจะทำเมนูต้มสุกี้ใส่กุ้งใส่ผักบุ้งที่สวนผัก
ซ้ายแวบขวานะครับเดินทางเข้าไปสำรวจกันได้นะครับฝากความห่วงใยกันด้วยนะครับทรัพย์สินสิ่งของมี
โอ้โหเยอะ
นะระมัดระวังกันให้เป็นพิเศษนะครับสำหรับทางด้านของ
ตามืดจะได้กินแต่ซุกี้เลยบ่
ทรัพย์สินสิ่งของมีค่านะครับโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์จุดประชาสัมพันธ์นี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะเลือกกันได้จ้า
ตอนนี้นะครับตลาดนัดคลองถมบ้านของ
เอา
นะครับ
<laughs>
บริจาคได้นะครับอยู่ที่ บริเวณกล่องรับบริจาคตาม ที่จังหวัดเชียงรายนะครับร้านพี่แมนต่างหูนะครับร้านขายต่างหูริมกำแพงนะครับ แล้วก็ร้านพี่ออสผ้าดิบนะครับก็คือร้านผ้าดิบนะครับรถสีส้มนะครับบริเวณขวามือนะครับเป็นผ้าดิบเจ้าใหญ่นะครับก็จะเป็นผ้าดิบชุดกีฬาเด็กถุงเท้านักเรียนนะครับก็
เสื้อตัวละ 10 บาท กางเกงวอร์ม20 บาท
ร่วมบริจาคมาอีก500 บาทนะครับนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณเลยนะครับที่ร่วมกันบริจาคกันมาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ฟ้าหลุด
เงินสดมาเป็นจำนวน500 บาทนะครับทางด้านของผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายท่านใดนะครับที่ถุงเท้าแล้วก็ชุดกระบะไปหานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่
อะไร อ้าว หมดเกลี้ยงร้านแล้ว <laughs> หมดเกลี้ยงเลยนะฮะ FC ดูนะครับขายดิบขายดีนะฮะ ร้านเปิดใหม่นะฮะอยู่หน้าตลาดนัดคลองถมนั่นเองนะฮะ10 แถม 1นะฮะมีแบบรับไปขายได้ด้วยเนาะนะครับเป็นตัวแทนนะฮะ